กราบสวัสดีครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะ วันนี้ก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรจะลงนะครับ ซึ่งวันนี้สิ่งที่ผมจะมาทำเนี่ย ก็คือการที่ผมเนี่ยใช้เงิน หนึ่งร้อย กว่า M ของผมตอนเนี้ยคือแบบ
Wow.
เงินเนี่ยมันเอาไปทำอะไรไม่ได้เลยนะสำหรับผมตอนนี้คือแบบว่ามันเหลือจะจัดเลยนะ ผมต้องการแบบว่าในอัปเดตหน้าแบบ มีเบ็ดแบบพัน M แบบหมื่น M อะไรแบบเข้ามาเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป้าหมายการหาเงินเนี่ยแบบว่าไม่มีในหัวผมแล้ว เพราะว่าเงินผมตอนเนี้ยเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะ ไหนจะพวกปลา mythic ที่แบบ ตัวหนึ่งเนี่ยได้เงินแบบ หลักหลายแสนเนี่ยก็อยู่เต็มกระเป๋าผมที่ผมยังไม่ได้ขาย ไหนจะอีก ไอ ดี รองของผมอีกที่มีแบบว่าปลา mythic เนี่ยที่ผมดองไว้เนี่ยเพียบเลยนะ ซึ่งเงินเนี่ยมันไม่จำเป็นสำหรับผมแล้วนะตอนนี้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ใช้ละ แล้วก็คอนเทนต์นี้เนี่ย เอ้ย หรือว่าคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะมาใช้เงินสักหน่อยนะ มาซื้อ มาดูกันว่าแบบ ร้อย M ของผมเนี่ยมันทำอะไรได้มั่งนะ ผมก็จะมาซื้อแบบว่าของที่ผมแบบยังไม่เคยซื้อนะ บางอย่างเนี่ยที่ผมแบบข้ามไปที่ผมเล่นช่วงแรกๆอะที่ผมไม่มีตังค์ใช่ไหม ผมก็เลยแบบว่าต้องจำเป็นแบบข้ามเบ็ดนู้นเบ็ดนี้ไปเพราะว่ามันแพงเกินไปไง แต่คลิปนี้เนี่ยผมมีเงินแบบเหลือๆอย่างนี้แหละ ผมไม่รู้จะใช้อะไรแล้ว ผมก็จะมาแบบไล่ซื้อแบบของเก่าๆที่ผมยังไม่ซื้อแล้วกันเนาะ โอเค ก็ไปเริ่มกันเลยมา อย่างแรกเนี่ย สิ่งที่ผมคิดว่าผมซื้อไม่หมดแน่ๆเนี่ยก็คือเบ็ดที่อยู่ในร้านค้าแน่นอนเนี่ย พวก ห้าพัน สองแสน เนี่ย เนี่ยผมไม่ซื้อนะ ผมก็ซื้อเลยนะ กดซื้อแบบ ซื้อทุกอย่างเลยนะ ชิวๆยังเงินแบบว่าเงินไม่ลดเลยนะ ดูดิ เนี่ย เงินแทบจะไม่ลดเลยนะ แบบว่าแค่เลขด้านหลังมันลดนะ แต่ด้านหน้าเนี่ยแทบจะไม่กระเพื่อมเลยนะ เนี่ยก็กดซื้อไปเลยนะ
Wow.
นี่ ผมก็ซื้อหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เบ็ดในร้านค้า ตรงเกาะเริ่มต้นนะ มา ต่อมาก็มาดูที่ทุ่นว่าทุ่นเนี่ยผมซื้อหมดยัง ผมก็จำไม่ได้แล้วนะ ผมแบบว่าไม่ได้มาดูแบบนานมากเลยนะ มา ทุ่นก็เหลือทุ่นแบบยังไม่ได้ซื้อนะ ผมก็จะซื้อไปเลยไม่คิดอะไรมากนะ เงินเนี่ยไม่กระดิกเลย โอเค ก็หมดละ มา เหลืออะไรอีกนะที่ยังไม่ได้ซื้อตรงนี้ เหลืออะไรอีก โอเค เดี๋ยวไปดูที่เรือเอเรียนตรงนั้นนะว่า มีเบ็ดมาขายหรือเปล่า ผม ผมจำได้ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ซื้อเบ็ดตรงนี้เลยนะ ก็ โอ้ย มี โอ้ เบ็ดนี้มันมีขายในร้านค้าเหรอ โอเค ผมก็ซื้อไปละ ส่วนเบ็ดนี้ผมยังไม่ได้ซื้อก็ซื้อมาเลยครับ นี่ เรียบร้อย ตอนนี้ผมก็มีเบ็ดเนี่ย อุ้ย หลายแบบเลยนะตอนนี้ โอเค แต่ก็มันยังไม่ครบนะ มันเหลือไอ้เจ้าสองเบ็ดอะ ที่ผมเนี่ยยังไม่ได้ซื้อ ผมให้ทายว่าคือเบ็ดอะไร โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยแล้วกัน มันเป็นเบ็ดราคา สามล้าน แล้วก็ แปดล้านใช่ไหม ผมก็จำไม่ค่อยได้ละ มา เดี๋ยวผมไปลุยซื้อเลยแล้วกันเนาะ มันอยู่ตรงไหนเนี่ยเบ็ด โอเค เบิกเจ็ตสกี เฮ้ย ก่อนที่จะเอาเจ็ตสกีไปเนี่ย เรือผมซื้อหมดหรือยังนะ เดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อน เพราะว่าผมคิดว่าเรือผมยังซื้อไม่หมด นี่ คันนี้ยังไม่ได้ซื้อ อ้าว โอเค ต้องเก็บคันเก่าก่อนนะ โอเค ซื้อไปครับ อันนี้ซื้อยัง ยังไม่ซื้อก็ซื้อ เอ้า ซื้อไปแล้วนะ ทำไมมันไม่มาให้อ่ะคันนี้ ซื้อครับ นี่คันนี้ยังไม่ได้ซื้อ คันนี้แพงสุดเลยใช่ไหม คันนี้น่าจะแพงที่สุดละ โอเค ก็ตอนนี้ผมก็ซื้อเรือทุกคันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูเบ็ดที่เกาะแล้วกันที่ผมยังไม่ได้ซื้อนะ ก็ขี่เรือเป็ดน้อยไป เรือนี้เนี่ยโคตรน่ารักผมชอบมากๆเลยนะ ความเร็วก็ไม่เร็วมากแต่ก็ได้อยู่นะ เผื่อมีคนถามว่าหาจากไหนก็หาจาก part ตรงนี้เลยเนี่ย เก็บไม่ครบปะ แล้วก็ไปดูเกาะที่ขายเบ็ดลับกัน ผมจำได้ว่าผมยังไม่ซื้อนะนี่ ผมยังไม่มีเลยนะ เบ็ดนี้ก็ สิบสอง เอ็ม แล้วก็อันนี้ก็เป็นเบ็ด quest เลยนะ มันต้องอยู่ตรงนี้นะถ้ามี ปะ เดี๋ยวไปดูเลย ผมก็จำไม่ได้นะว่าอยู่เกาะไหน แต่ถ้าผมจำไม่ผิดก็อยู่เกาะนี้ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไป ชิวๆนะ เงินเนี่ย โอ้โห ยังไม่ลดจาก ร้อย เอ็ม เลยนะ อืม มันอยู่ทางไหนแล้วเนี่ย ทีนี้ ทำไมวิ่งช้าจังนะ ไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้วิ่งนาน นี่ไง นี่เบ็ดนี้นะ โอเค นี่เป็นเบ็ด mystic อีกอันหนึ่งนะ สาม เอ็ม ซื้อไปครับ นี่เบ็ดนี้นะ นี่ โอเค ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยก็จะรู้หมดเลยนะ <laughs> ว่าเบ็ดทุกเบ็ดในเกมเนี่ยมันหามาจากไหน โอเค ก็ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นแบบพาไปดูเบ็ด quest เบ็ดอะไรขนาดนั้นนะ แล้วทำไมมันเดินช้าจัง ไปนะ โอเคก็เหลืออีกเบ็ดหนึ่งหรือเปล่าที่ยังไม่ได้ซื้อ คือเบ็ดที่อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเตรียมหน้ากากไว้ก่อนเลยนะ หน้ากากกันน้ำนี่ คือเกาะใต้น้ำนั่นเองมีเบ็ดแบบว่าราคากี่ เอ็ม นะ ห้า ไม่ ห้า เอ็ม ก็ แปด เอ็ม นะ ผมจำไม่ได้ละราคามันเนี่ย โอเค เงินเหลือก็แบบ boost ให้เด็กๆในเซิร์ฟไปนะตรงนี้ boost ไง นี่นะ เงินเหลือก็ boost ให้เด็กในเซิร์ฟไปนะแบบชิวๆอ่ะ เนี่ย เนี่ย boost ไปนะ ชิวๆอะไรอย่างงี้เลยเนี่ย boost ให้ boost แบบเต็มเซิร์ฟ โอ้ มัน boost ได้แค่สามอันนะ เนี่ย boost แบบเต็มเซิร์ฟไปเลย เงินเนี่ยยังไม่ลดจาก ร้อย เอ็ม เลย คิดดูดิ ชิลจัดนะ โอเค ก็เรือเนี่ยค่อนข้างที่จะช้าเลย ก็ไม่รู้ว่าถ้ามาซื้อเบ็ดเกาะนี้แล้วยังเหลืออะไรอีกนะที่ผมแบบว่ายังไม่ได้นะ อืม โอเค ถึงละ ค่อนข้างช้าเลยนะเรือนี้เนี่ย โอ้ โอเค ถึงแล้ว ใส่หน้ากากครับ แล้วก็ดำลงไปเลยนะ ตรงนี้ อืม อยู่ตรงไหนนะ ผมก็ลืมละ น่าจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้แหละ ไม่ได้มานานแล้วนะ ตั้งแต่แบบว่าเริ่มเล่นเกมนี้แรกๆ นี่ไง เบนนี่ก็ราคา แปด เอ็ม หูยเงินผมเนี่ย จะหล่นจาก หนึ่งร้อย ล้านละ มา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แบบเงินหาชิวๆนะ ตกแป๊บเดียวก็ได้แล้ว นี่ ได้แล้ว เบ็ดแปดล้าน โอ้โห โอเค ได้เรียบร้อยแล้วปะ เดี๋ยวผมไปดูเกาะ jungle หน่อยแล้วกันเนาะว่าผม ยังไม่ได้ซื้ออะไรนะ รีตัวเลยครับ โอเค อืม มันมีเรือที่เร็วกว่าเรือเป็ดไหม เรือนี้เร็วกว่าเรือเป็ดไหมเนี่ย ลองดูสิ ช้ากว่าหรือเร็วกว่าเนี่ย <laughs> แต่เรือเป็นแบบว่าเลโก้นะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าขาดอะไรมั่งนะ เหมือนจะมีเหยื่อสี่ล้านใช่ไหมที่อยู่ที่เกาะใหม่ที่ผมยังไม่ได้ซื้อนะ เดี๋ยวก็ ไปเช็คหน่อยแล้วกันเนาะ ส่วนเจ้าเบ็ดแบมโบที่อยู่เกาะใหม่เนี่ยผมก็ ซื้อมาเรียบร้อยละ ตอนนี้ผมก็คิดว่าผมมีเบ็ดทุกคันในเกมแล้วนะ ที่เป็นเบ็ดที่แบบว่าใช้เหรียญซื้อได้นะ แต่ส่วนเบ็ดที่เป็นแบบ พวกเบ็ด game pass เบ็ดเติมเนี่ยก็ไม่ถือว่าเออไม่นับนะ โอเค พวกเบ็ดเนี่ยที่เป็นเกมพง game pass เนี่ย เนี่ยไม่นับแล้วกันเนาะ <laughs> โอเค ก็มาถึงละ ผมว่ารอบนี้เงินผมเนี่ยร่วงจาก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยล้านแน่นอนนะ รอบนี้เนี่ย มันวิ่งช้าจัง หรือว่าผมไปเล่น map อื่นมาแล้วแบบว่ามันวิ่งไวนะ <laughs> โอเค ก็มีคนเนี่ยยังตกตรงนี้กันอยู่เต็มเลยนะ คนที่ยังไม่ได้เบ็ดใหม่เนี่ย บางคนก็ใช้ระยะเวลานานเลยนะ ส่วนคนดูที่ดูผมเนี่ยได้กันยังก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ ผมอยากรู้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาได้กันยังนะ ก็นี่ นี่ก็เป็นทุ่นนะ ทุ่นราคาสี่ล้านที่ผมยังไม่ได้ซื้อนี่ไง จัดเลย โอ้โห ตอนนี้เงินของผมเนี่ยก็เหลือ เก้าสิบหก เอ็ม ละ ลดจาก ร้อย เอ็ม จนได้ นี่ อุ้ย แต่ทุนนี้ก็ stack ดีอยู่นะ Multitation เนี่ย คูณแบบว่า สองจุดสี่ เลย แต่ก็ไม่ชอบใช้อยู่ดีนะ เหยื่อโปรดของผมก็ยังคงเป็น Paper Moon อยู่นะ โอเค ก็ตอนนี้มีอะไรให้ใช้ตังค์อีกไหมสักนิดสักหน่อย เหมือนว่าพวกของที่ซื้อได้ตามร้านค้าหรือว่าอะไรเนี่ย ผมจะซื้อหมดละ นะ ก็ เหลือตังค์ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูดิว่าซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยในเนี้ย ก็เฮ้ยมีมีกล่องสุ่มอยู่นะ กล่องสุ่มที่เป็นโกเนี่ย แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยว่ะ เดี๋ยวลองสุ่มไปดูดิ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตรงนี้ โอเค สุ่มช้าแบบว่าเปิดสิบอันเลยได้ไหมอะไรเงี้ย เปิดแบบทีเดียวสิบอันอะไรเงี้ยเลยได้ไหม โอ้โหได้แต่อันแบบเปอร์เซ็นต์น้อยๆนะ เอ้ยเปอร์เซ็นต์เยอะๆนะ ดูไม่ค่อยดีนะอันนี้ โอ้โห นะ ไม่ได้อะไรดีๆเลยเนี่ย โอ้โหได้แต่อันนี้ ผมเปิดเพื่ออะไรเนี่ยอันนี้ ไม่เป็นไรฮะราคาแค่สี่แสนนะผมซื้อได้เป็นร้อยร้อยกล่องอุ้ยได้สิบเปอร์เซ็นต์แล้วได้สิบเปอร์เซ็นต์แล้วอุ้ยดวงดีละ โอเคแต่ดีสุดก็ห้าเปอร์เซ็นต์กับสองเปอร์เซ็นต์ โอ้ยเกือบได้ห้าเปอร์เซ็นต์ ขี้เกียจเปิดอะมันเปิดแบบทีเดียวสิบอะไรอย่างงี้เลยไม่ได้ไหมเหมือนอันเนี้ยที่เปิดทีเดียวห้าอะไรเงี้ย โอเคโอ้โหได้สิบเปอร์เซ็นต์อีกแล้ว ชิวๆไปตรงนี้ เปิดสักนิดสักหน่อยแล้วกันเนาะตรงนี้มันไม่ค่อยมีอุ้ยเกือบได้สองเปอร์เซ็นต์ อุ้ยแต่ก็เท่อยู่นะสองเปอร์เซ็นต์เนี่ย มีความเป็นฟงเป็นไฟว่ะ โอ้ย เสียเวลานะตรงนี้โอเคก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะมาใช้แบบเงินเล่นๆนะ สำหรับคนดูเนี่ยใครที่มีแบบว่าเงินเยอะหรือว่าเงินเยอะมากกว่าผมเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ขิงมาได้นะหรือว่าใครอยากรู้เทคนิคการหาเงินเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาได้แต่ผมก็มีคลิปแบบเทคนิคการหาเงินสอนอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็บ๊ายบายครับ